ถ้าอวัยวะพูดได้จะบอกอะไรเรา สมอง นอนให้พอบ้างนะ นอนน้อยฉันจะเสื่อมวัย ปาก หยุดเอาอาหารไขมันเยิ้มๆเข้ามาสักที ปอด อยู่ห่างมลภาวะเป็นพิษและเลิกสูบบุหรี่ได้ไหม จะไม่ไหวแล้ว หลัง นั่งนานเกิน1 ชั่วโมงอีกแล้ว ลุกเดินบ้างสิ ไต กินแต่โซเดียม ระวังเค็มถูกใจ ไตถูกฟอกนะ ลำไส้ รู้จักอาหารที่มีโปรไบโอติกไหม มันช่วยบำรุงฉันได้ดีเลยนะ ผิวหนัง ไม่อยากให้ฉันเหี่ยว ก็กินผักผลไม้เยอะๆหน่อย หู ไม่ควรใช้หูฟังติดต่อกันนานเกิน1 ชั่วโมงครึ่ง เพราะการได้ยินฉันจะแย่ลงนะ ดวงตา อย่าจ้องหน้าจอเกิน 20 นาที หันมองอย่างอื่นบ้าง หัวใจ ออกกำลังกายบ่อยๆ ทำให้ฉันแข็งแรงนะ กระเพาะอาหาร กินดึกอีกแล้วเหรอ ย่อยไม่ทันแล้วนะ ตับ วันนี้ดื่มแอลกอฮอล์อีกแล้ว ฉันว่าฉันเริ่มแย่แล้วล่ะ กระดูก กินอาหารที่มีแคลเซียม ช่วยให้ฉันแข็งแรงขึ้นได้ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399